ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic นะครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับผม วันนี้นะครับสินค้าอาจจะเข้าเยอะอยู่อยู่นะครับผมก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี สปป.ลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี พม่า แล้วก็ เอฟ ซี ต่างจังหวัดต่างประเทศก็แล้วกันนะครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางร้านลักษณ์ Electronic เครื่องเสียงมือสองอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ มีแต่ราคาแสบดากเลยนะครับพี่น้องท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จัดไปครับพี่น้องอ่ะ ดอกนะครับแหลมนะครับเป็น เจ บี แอล นะครับ ตูดอย่างใหญ่ครับพี่น้องตำหนิแม่เหล็กนะครับนี่ แม่เหล็กแตกนิดนึงนะครับแต่เสียงปกตินะครับลองแล้วนะครับปากจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นปากเหล็กเนื้อพี่น้อง นี่ครับผม อ่ะปากเหล็กนะครับ อ่า เป็นปากเหล็กนะครับนี่เคาะให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ อ่าปากเหล็กนะครับตัวนี้เป็นปากเหล็ก นะครับเป็นใส่แหลมตระกูล สี่ห้าศูนย์ สี่สี่ถึงเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับขายคู่เลยนะครับขายเป็นคู่เลยกันแล้วกันนะครับ อ่ามีตูดแล้วก็ปากสองตัวนะครับ ปากสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับผมขายนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับขายพร้อมปากนะครับเฉพาะปากนี้มือหนึ่งรู้สึกว่าจะ อ่าพันไปปลายๆนะครับพันไปปลายๆนะครับ ตัวนี้ขายคู่นะครับขายเป็นคู่เลยนะครับ ตัวนี้คู่นี้ สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับ คู่นี้นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ นี่นะครับปากเหล็กแล้วก็ไดด้วยนะครับคุ้มนะครับราคานี้นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับท่านไหนที่หานะครับ แล้วก็จะมี ปากขนาดแปดคูณแปดเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับมีมาหนึ่งอันนะครับผมขาย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ จะมีดอกลำโพง พี อาร์ โครงหล่อด้วยพี่น้องนะครับตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับ ตัวนี้ดอกเดิมนะครับนี่ดอกเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับอาจารย์นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับดอกเดิมๆ พี อาร์ สิบสองนิ้วมีอยู่หนึ่งดอก นะครับ ตัวนี้ดอกละ อ่า หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่านะครับผม ครับแล้วก็ตู้นะครับตู้ พี เอส นะครับ ของบริษัท พี อาร์ เค นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตู้สิบสองนิ้วนะครับ มันไม่มีน็อตมาเด้ออาจารย์นะครับแต่ได้แต่แกงอะไรครบหมดเลยนะครับ แล้วก็มี network ด้านในนะครับขายพร้อมกับตู้เลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าในที่หาตู้อยู่นะครับพร้อม network นะครับสิบสองนิ้วนะครับ จัดเลยพี่น้องนะครับผมตัวนี้นะครับผมขาย ตู้พร้อม network นะครับตู้พร้อม network นะครับผมขายอยู่ อ่าพัน พันสี่นะครับพันสี่นะครับจัดไปครับพันสี่ถูกๆนะครับผมจัดไปเลยครับพันสี่นะครับ นะครับแล้วก็ จะมี จะมีดอกลำโพงนะครับ สิบห้า นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดอกของ เอ็ม บี เอ นะครับ เอ็ม บี เอ สิบห้า นิ้วโครงหล่อ นะครับ อันนี้ดอกซ่อมนะครับ ดอกซ่อมมาแล้วนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ดอกซ่อมมาแล้วนะครับอ่ะ ดอกซ่อมตัวนี้ผมขายนะครับ นะครับ ขาย แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีดอกนี้ดอกเดิมนะครับ อันนี้ดอกเดิมนะครับนี่ เดิมๆนะครับนี่ ครับ นี่ครับอาจารย์นะครับ ให้ดูกันเลยครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับ สิบห้า นิ้ว ผมขายนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับนะครับ แล้วก็จะมี คอร์ส ดี บี Mark นะครับ คอร์ส ดี บี Mark เอ่อ พี่ไต อันไปเอากล้องอันนั้นมาเห็นเนี่ยครับ กล้องไม่ไหมมันสิมีแผ่น อันของ บี บี Mark ไหม นะครับ ตัวนี้มันมีพร้อมแผ่นนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น ดี พี สามสิบหก นะครับ เป็นตัวท็อปอยู่นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สภาพอย่างนี้เลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูกันแบบ ชัดๆเลยครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้สภาพ ก็ประมาณ แปดสิบ อัพนะครับผม สภาพ ครับผม แกะออกมาเลย แมนอยู่ในกล่องนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวให้ดูแผ่นก่อนนะครับ ตัวนี้มีแผ่นพร้อมนะครับ ก็เอาไป เข้าโปรแกรมได้เลยนะครับ ครับตอนไหนที่หาอยู่นะครับตัวนี้ ครับ นี่นะครับ แผ่น แผ่นอยู่ข้างในนะครับ เป็นแผ่นอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ครับ เป็นรุ่น ตัวนี้รุ่นสามสิบหก ตัวไหนเนาะ นี่ตัวนี้ครับนี่นี่ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ รุ่นสามสิบหกนะครับ ท่านไหนที่หานะครับ ผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ผม แปดพันเก้าร้อย นะครับ นะครับ แปดพันเก้าร้อย เอาหยิบออกไปเลย ครับ หยิบออกไปแล้วก็เขียนเขียนไว้นะครับสิลืม ครับผม นะครับผม แปดพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็มี อี คิว นะครับ นี่ ฝาบนมันไม่ใช่สนิมนะครับ มันเป็นเหมือน คราบเทปนะครับ นี่ เป็นชั้นเดียวนะครับ นี่ครับ สภาพ นี่ครับ สภาพอย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับของ N อ่า อะไรนี่ เอ็น ที เอส เอ็น ที เอส นะครับ นี่ นี่ครับผม เดิมๆนะครับ ตัวนี้ขายอยู่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับสวยนะครับตัวนี้สวย ของ My เอ็น พี อี ด้วยพี่น้องนะครับนี่ สามทางนะครับ นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้ เอ็น พี อี สวยๆนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม แบบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ แล้วก็ อี คิว ครับพี่น้องนะครับ อี คิว ก็มี นี่นะครับ ขาบคือเก่าครับพี่น้องนะครับขาบเหมือนเดิมครับ นี่นี่ครับผม ตัวนี้นะครับนี่นี่ สวยๆนะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะครับลองเทสเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับผม นี่ด้านหลัง นี่ครับด้านหลังนะครับผมดูพี่น้องสวยๆครับ นี่ครับดูเอาสวยๆเลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้ผมขายพันห้านะครับผมนะครับ นะครับตัวนี้พันห้าเองนะโอ้สภาพ ขนาดนี้พันห้านี้โอ้สวยครับผมรีบเลยครับพี่น้องนะครับท่านไหนที่หา อี คิว อยู่นะครับอ่ะไปเลย ครับผมก็ จะมี power ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้น่าจะโมมานะครับพัดลมสี่ตัวพี่น้องนะครับเปิดลงไปครับผมนะครับเปิดลงไปเลยนะครับ เอาไปขับเสียงกลางเนี่ยเสียงเบสสิบห้าได้นะครับเสียงเบสคงปั๊มข้างละสองเลยนะครับอิ่มๆนะครับ ตัวนี้นะครับนี่เป็น power แบบนี้นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังนะครับเป็นแจ็ครุ่นเก่านะครับพระเจ้าสามหำนะครับนี่นี่นะครับ พัดลมสี่ตัวครับพี่น้องไม่ต้องห่วงความร้อนครับผมนะครับอัดยาวๆเลยครับขับเบสได้นะครับสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับ ผมขาย สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็จะมี ซี ฮา ซี นะครับรุ่น C อ่า ซี เอ สี่พัน นะครับตัวนี้สภาพก็สวยๆนะครับก็มีรอยนะครับมีรอยนิดนึง นี่ครับมีรอยนะครับ นี่ครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับนี่ ดูกันเอานะครับพี่น้องนะครับผมนี่ นะครับผมนี่นี่นี่ครับ นี่นะครับผมสภาพแบบนี้เลยนะครับผม ซี เอ นะครับอันนี้ฝุ่นนะครับนี่ ที่มันหมองครับนี่นี่ครับ ฝุ่นนะครับมันเช็ดไม่ได้ครับมันอยู่ลึกคาปาสีลูกนะครับผมเอาไปขับเสียงกลางนี้จวดจ้าดครับพี่น้องนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับมือหนึ่งตัวนี้เจ็ดพันกว่านะครับเกือบแปดพัน นะครับมือหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับแต่วันนี้ผมขายแค่นะครับตัวนี้ขาย ห้าพันเก้านะครับผมห้าพันเก้าอู้รีบเด้อพี่น้องตอนนี้หาอยู่นะครับผมห้าพันเก้านะครับ จัดไปครับ แล้วก็จะมี โรเยนนะครับ แอล สองพันสี่ นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ นี่ครับ เนี่ย อันนี้ ผมดูจากสายตาผมน่าน่าจะไม่เดิมแน่นอนนะครับนี่ นี่ครับไม่เดิมแน่นอนนะครับแล้วก็มีสาย พันเทปนี่ครับพันเทปแบบนี้ไว้นะครับอันนี้บอกตรงๆนะครับร้านผมไม่เคยโกหกนะครับเดิมก็คือเดิมไม่เดิมก็คือไม่เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น แอล สองพันสี่ นะครับแต่เครื่องทำงานได้ปกตินะครับลองอ่าเช็คเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับผมขายถูกๆนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม ท่านไหนหาอยู่นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับจัดเลยครับพี่น้องนะครับ ครับผมแล้วก็ มาดู สาวกตัวใหญ่ครับพี่น้องนะครับนี่ นี่เด้อนะครับ วาเทคนะครับ สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับอืมนะครับนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับแจ้งอาจารย์ก่อน จะเป็นรุ่นใหม่นะครับจะเป็นตัวจะขึ้นมาเป็นตัว ห้าพัน นะครับแต่ยังเป็นตัว สามพันหกร้อย อยู่นะครับ ฝาไม่สวยอ่า ได้ นี่ครับฝา ฝาเป็นแบบนี้อ่ะนะครับให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะว่าผมย้อมแมวขายนะครับไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับ อ่านี่ครับแต่ภายในรับประกันเดิมแน่นอนนะครับผม นี่นะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับแล้วก็กล่องดำอยู่ครบนะครับสังเกตดูกล่องดำด้วยนะครับถ้าตัวไหนที่กล่องมันหายแสดงว่าตัวนั้นแหละซ่อมมาแล้วนะครับ นี่ครับ อ่านี่เลยดูกันจ่อๆเลยพี่น้องนะครับผมนี่ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับผม นะครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวรุ่นใหม่นะครับผม อ่า ตัวนี้ขายนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับผมเป็นตัวตัวก้อนอ่าหม้อแปลงสีดำนะครับหม้อแปลงสีดำ ตัวนี้ขายอยู่หมื่น หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับผมหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับหมื่นแปดพันห้าร้อยแล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้บอสเทคเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับนี่สังเกตดูตรงนี้นะครับแต่เครื่องเดิมนะครับหม้อแปลงจะเป็นตัว ออกสแตนเลสหน่อยนะครับตัวนี้ นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมนี่ อ่าดูเลยครับพี่น้องนะครับผม เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับท่านไหนที่หาวาเทคสามพันหกนะครับเป็นสองฟิวนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับตัวนี้ก็สองฟิวนะครับผมตัวนี้นะครับ สองฟิวเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับ สองฟิวเหมือนกันเด้อพี่น้องนะครับจัดเลยครับจวดจ้าดครับ ตัวนี้สิบแปดข้างละสี่นี้จัดไปครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับฝาก็ ตัวนี้นะครับเป็นฝาตัวนี้นะครับ ฝาก็มีรอยถลอกหน่อยก็ตามใช้งานนั่นแหละครับผมนะครับแต่ก็จะมีตำหนิตรงที่ ตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีน้อยนิดเดียวนะครับ ครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม จัดเลยพี่น้องนะครับผมนะครับก็ มี เอ่อ ลืมตัวละ ลืม rack ครับพี่น้องนะครับ rack นี่ครับ rack compact ไซวาเทคนะครับเป็น compact ใส่วาเทคตั้งแต่รุ่น สองพันสี่ จนถึงสาม ถึง ห้าพัน นะครับถึง ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ สองพันสี่ ถึง ห้าพัน อาร์ เอส นะครับตัวนี้มีฝาปิดเปิดพร้อมปกตินะครับ rack ตัวนี้ขายอยู่ เอ่อ สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ rack สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ฉากสุดท้ายครับพี่น้องนะครับผม ผมว่าโดนใจอาจารย์แน่นอนนะครับผมนี่เครื่องปั่นไฟเด้อนะครับ พี่ตายเอาตัวนี้ออกเด้อมันกระเด็นเด้อ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับเป็นระบบสตาร์ทมือนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้สี่โล สี่สิบ สี่จุดศูนย์ แล้วก็ สี่จุดห้า นะครับตัวนี้นะครับ ก็ไดตัวนี้น่าจะอ่าสี่โลห้านะครับสี่โลห้า นะครับเป็นระบบสตาร์ทมือนะครับผมนะครับดูนะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับผม มีมาอีกแล้วนะครับท่านไหนที่เอาไป แห่สี่คูณสี่นี่สบายๆนะครับผม นี่ครับเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ นะครับสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับอ่า ครับผม ครับกดแป๊กนะครับสตาร์ท ครับตัวนี้นะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับผมสีแดงแป๊ดเลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้น่าจะสี่โลครึ่งนะครับ ตัวนี้สี่โลครึ่งนะครับทำงานได้ปกติไฟออกปกตินะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หกพันเก้าร้อย โอ้ราคานี้มีที่ไหนอีกพี่น้องเอ้ยนะครับรีบเด้อนะครับผม หกพันเก้าร้อย นะครับผม สตาร์ทมือเลยแต่ตัวนี้ติดมัดจำเรียบร้อยนะครับผม นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมนี่ จวดจาดครับพี่น้องนะครับผม หกพันเก้าร้อย ราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับ นะครับรีบเลยครับพี่น้องนะครับผม ส่วนนี้ก็ ไม่มีที่เก็บแล้วครับนะครับ <laughs> ไม่มีที่เก็บแล้วนะครับผมอาจารย์นะครับให้ดูคร่าวๆกันนะครับผมนี่ power ผมนะครับไม่มีที่จะเก็บแล้วนะครับนี่ เต็มเลยนะครับผมเยอะแยะนะครับ มาเรียกมาชมกันเอานะครับพี่น้องนะครับ power น่าจะประมาณร้อย นะครับร้อยแท่นแน่นอนนะครับผมนี่สภาพสวยๆ นะครับนี่ตระกูล C นี่ครับสวยๆเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับนี่ นี่ครับผม สวยสวยเลยครับพี่น้องนะครับ ผมจวดจ้าดครับพี่น้องนะครับ ผมใครหาอยู่จัดเลยครับนี่ ดอกสิบแปดก็เริ่มเบาเบาบางแล้วนะครับ ผม นะครับ นี่ก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีสินค้าเข้าประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากร้านเล็กๆด้วยก็แล้วกันนะครับ อยู่อำเภอสตึกนะครับ ผมนะครับ หลอดไฟเราก็ เกือบหมดอีกแล้วนะครับ ผมขายดีมากเลยนะครับ หลอดละห้าสิบห้าบาทนะครับ สว่างแน่นอนนะครับ ครับ ตู้ช่างน็อตเหลืออยู่สองใบเด้อนะครับ มือหนึ่งนะครับ ปากฮอนโหลดสองคูณสองนะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชมนะครับผมก็ พูดผิดประการใดก็ต้องกราบขออภัยอาจารย์ทุกท่านกันแล้วกันนะผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ